สวัสดีครับ พบกับรายการน้ำพระทัยอย่างไรหนอนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่กดติดตามกดรับฟังรับชมนะครับ กันมาในถึง EP ที่ 7 นี้แล้ว แล้วก็เช่นเคยนะครับ รายการน้ำพระทัยอย่างไรหนอนี้ผมก็ได้ยกข้อพระคัมภีร์ขึ้นมาถามเกี่ยวกับผู้ที่รู้ในข้อพระคัมภีร์นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับน้องบอลนะครับ สวัสดีครับน้องบอล
สวัสดีครับ
ก็เช่นเคยครับ ผมได้ยกข้อพระคัมภีร์ขึ้นมาเพื่อที่จะถาม และวันนี้ผมได้ยกหนังสือลูกาบทที่3นะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงท้ายๆบทเกี่ยวกับพงศ์พันธุ์ของพระเยซูนะครับ อยู่ในข้อที่ 23 จนถึงข้อที่ 38 นะครับ วันนี้ผมไม่ขออ่านนะครับ พี่น้อง แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องกลับไปอ่านแล้วฟังไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทบทวนว่าวันนี้ผมได้นำเรื่องนี้มาถามกับน้องบอลว่าทำไม โอเค เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือ ผู้เขียนเขียนขึ้นมาทำไมนะครับ แล้วก็อยากจะให้เราทำความเข้าใจยังไง แล้วก็เมื่อเราอ่านนะครับ เราควรที่จะทำความเข้าใจไหม หรือว่าอ่านแล้วผ่านไปเลยเกี่ยวกับลำดับวงวานของพระเยซูนะครับ และ3เราจะได้บทเรียนนี้ยังไง ในเมื่อเราอ่านจบแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็อยากจะให้น้องบอลนะครับ ช่วยตอบให้กับผมและพี่น้องที่รับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ได้ หายสงสัยนะครับว่า เราจะรู้ในช่วงนี้เพราะอะไร
โอเคครับ ตอบคำถามแรกก่อนเขียนทำไมนะครับ
<laughs> ครับ
ผู้เขียนทำไมต้องเขียนลำดับวงวานของพระเยซูคริสต์ นะครับ
ครับ
ผู้เขียนคือลูกาอันนี้เราทราบดีนะครับ
ครับ
ท่านเขียนถึงเทโอฟิลัส
อยู่ในบทที่1
ครับข้อที่ 1 ครับ
ข้อที่1เลยโอเค
ข้อนั้นจะบอกคำนับมายังท่านเทโอฟิลัสนะครับ
ครับผม
เทโอฟิลัสอาจจะเป็นขุนนาง ระดับสูงนะครับของโรมันในตอนนั้นแต่เราไม่ทราบว่า ท่านดำรงตำแหน่งอะไร
โอเคครับ
นะครับ อาจจะชื่อว่าเทโอฟิลัสหรือ ไม่ได้ชื่อนี้แต่เป็นชื่อที่ลูกาเรียกเฉยๆก็ได้เพราะคำว่าเทโอฟิลัสแปลว่า ผู้ที่เป็นมิตรกับพระเจ้าหรือว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักก็ได้
อืม
ดังนั้น ลูกาอาจจะเรียกท่านว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักหรือชื่อของท่านคือเทโอฟิลัสอันนี้เราไม่ทราบแต่เราทราบแน่ๆว่าท่านไม่ใช่ชาวยิว
ครับ ครับผม อ๋อ
ดังนั้นเมื่อลูกาเขียนนะครับฉบับนี้ ลูกาเขียนขึ้นมาสังเกต ต่างจากมัทธิวนะถ้าพี่อ่านมัทธิวเนี่ยเขาจะไล่ตั้งแต่อับราฮัมลงมายาวจนถึงพระเยซูกลับกันนะครับลูกาเขียนตั้งแต่พระเยซูย้อนกลับไป
ครับ ครับ
เพราะว่าเทโอฟิลัสไม่ใช่ชาวยิวดังนั้นเขาจะไม่รู้จักบรรพบุรุษของชาวยิว
โอ้
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องไล่ตั้งแต่นี่นะพระเยซูย้อนกลับไป หาบรรพบุรุษ ดังนั้นถามว่าเขียนทำไมเขียนเพื่อให้เทโอฟิลัสได้เข้าใจว่า พระเยซูเป็นชาวยิวแล้วเกิดจากเชื้อสายของยูดาห์
ครับ
เกิดจากเชื้อพระวงศ์นะครับของกษัตริย์ดาวิด
ครับ
ถามว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญได้ยังไงนะครับ
ครับ
สำคัญไหมตอบเลยว่าสำคัญมากนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นคำพยากรณ์ที่จะเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์ชาวยิวรอคอยพระเมสสิยาห์นะครับพระเจ้ามีโครงการที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากการเป็นทาสแห่งความผิดบาปนะครับ
ครับ
เมสสิยาจะมาปรากฏขึ้น พระเจ้าวางโครงการไถ่บาปไว้ตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับยุคบรรพบุรุษจนมาถึงสมัยของพระเยซูแล้วพระเยซูมาทำให้ คำพยากรณ์เหล่านั้นสำเร็จ อย่างเช่นคำพยากรณ์แรกปฐมกาลบทที่49ข้อที่
อ่า
10คำพยากรณ์นั้นยาโคบได้พูดกับยูดาห์นะครับลูกของท่าน บอกว่ายูดาห์เอ๋ยเจ้าคือลูกสิงโตไม้ทานพระกร ทานพระกรคือไม้เท้าของผู้นำไม้กษัตริย์เนี่ย จะไม่ขาดไปจากมือของยูดาห์หมายถึงว่ากษัตริย์จะมาเกิดแต่ตระกูลยูดาห์
ครับ
นี่คืออย่างแรก ที่จะบอกว่าพระเยซูนั้นเกิดในตระกูลยูดาห์
ครับ
อย่างที่สองนะครับพระเยซูเกิดที่เบธเลเฮม
อ่าฮะ
เราจำได้เมื่อนักปราชญ์มาถามเฮโรดมหาราชว่า
ครับผม
เราเห็นดาวดวงหนึ่งนี่มาประสูติ มีกษัตริย์มาประสูติท่านอยู่ที่ไหน
ครับ
เฮโรดก็เรียกนักปราชญ์มาถามเลยว่า เด็กคนนั้นนะกุมารที่บอกว่าเป็นกษัตริย์จะมาประสูติเนี่ยอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าเขาตอบว่าอยู่ที่เบธเลเฮม
โอ้ครับผม
พี่ดูได้จากหนังสือมัทธิวบทที่2ข้อที่5ข้อที่6
มัทธิวหรือมัทธายเนี่ยนะครับ
ครับ
บทที่2ครับข้อที่5ข้อที่6โอเคได้เขียนไว้ว่านะครับ พวกเขาทูลว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่าบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดียจะไม่เป็นบ้านที่เล็กน้อยที่สุดในสายตาของพวกผู้ครอบครองแผ่นดินยูเดีย เพราะว่าเจ้านายองค์หนึ่งจะออกมาจากท่านผู้ซึ่งครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา
ครับ ข้อนี้บอกให้เห็นชัดเจนนะครับเมื่อเฮโรดเรียกมาถามปรากฏว่าเขาบอกทุกคนบอกชาวยิวทุกคนรู้ว่ากษัตริย์ก็คือพระเมสสิยานี้จะมาเกิดแต่เบธเลเฮม
ครับผม
ดังนั้น ข้อนี้จึงยืนยันได้ว่าพระเยซูมาเกิด ตามคำพยากรณ์คำพยากรณ์มาจากไหนจากหนังสือมีคา
ครับ อืมครับผม
บทที่5ข้อ2ก็คือข้อที่พี่อ่านไปเมื่อกี้เลยเป็นการมัทธิวเป็นการยกมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อทบทวนให้รู้ว่า
ครับ
นี่คือคำทำนายนะ
ครับ
ครับอีกข้อหนึ่งก็ บทที่2เช่นเดียวกันนะครับแต่อยู่ในข้อที่22 23
22 23นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ แต่เมื่อได้ยินว่าอาคาเลอัสครอบครองแคว้นยูเดียแทนเฮโรดผู้เป็นบิดา เขาก็ไม่กล้าไปที่นั่น และเมื่อได้รับคำเตือนในความฝัน จึงเลยไปยังแคว้นกาลิลี ไปอาศัยในเมืองหนึ่งชื่อนาซาเรต เพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสผ่านผู้เผยวจนะว่าท่านจะได้ชื่อว่าชาวนาซาเรต
นี่แหละครับ <coughs> ทุกคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะสำเร็จท่านจะเกิดที่เบธเลเฮม ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นชาวนาซาเรตทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จดังนั้นถามว่าเขียนทำไม
ครับ
เขียนเพื่อให้เทโอฟิลัสทราบว่าพระเยซูคือชาวยิว เป็นกษัตริย์ผู้ที่
อืม
จะมาช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความผิดบาป
ครับ
นะครับเป็นพระเจ้าที่ลงมา อย่างที่สองก็คือ สำคัญมากตรงที่ว่าจะให้เรารู้ว่า ไม่ใช่แค่เทโอฟิลัสแต่พวกเราก็ต้องรู้ว่าพระองค์คือผู้ที่มาตามคำทำนายเพื่อมนุษย์จะได้พ้นจากการเป็นทาสแห่งความผิดบาป
ครับ ครับ
คำถามที่สองก็คือควรทำความเข้าใจไหม
อืม
เมื่อเราอ่านเนี่ยนะครับอย่างแรกคือควรทำความเข้าใจคร่าวๆถ้าเราไม่ได้จดจำรายละเอียดมาก
ครับ
นะครับเพราะนี่จะเป็นลำดับวงวานสิ่งที่ควรเข้าใจก็คือพระเยซู เป็นกษัตริย์นะ
ครับ
พระเยซูสืบเชื้อสายจากดาวิดนะ
ครับ
พระเยซูเกิดในตระกูลยูดาห์นะอันนี้เป็นพื้นฐานที่คริสเตียนต้องรู้แต่ถามว่าควรที่จะทำความเข้าใจแบบละเอียดไหม
อืม ครับ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะทำความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้มีความรู้กระจ่างไปตอบกับคนอื่นได้อธิบายแก่คนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ โอ้ ครับ อืม
ส่วนเราได้บทเรียนยังไงนะครับก็แค่ลำดับวงวานของพระเยซู
ครับ
นะครับ เราได้บทเรียนตรงที่ว่า พระเจ้ามีสติปัญญาอันล้ำเลิศเพราะว่าแผนงานของพระเจ้าโครงการไถ่บาปให้มนุษย์ ถูกกำหนดตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษคืออาดัมเอวา
ครับ อืม
คำพยากรณ์แรกพี่นุรู้ไหมว่าคำพยากรณ์แรกอยู่ในหนังสืออะไร
คำพยากรณ์แรก
พอทราบไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ปฐมกาลบทที่3ข้อเท่าไหร่เด่น บทที่3ข้อ15นี่คือคำพยากรณ์แรกเลยนะครับ
อืม ครับ
ที่พระเจ้าตรัสไว้เพื่อที่จะ ให้มนุษย์พ้นจากการเป็นทาสของความบาปโครงการไถ่บาปพระเจ้าวางไว้เลยตั้งแต่ 4,000 ปีก่อนพระเยซูเกิด 1,500 ปีก่อนพระเยซูเกิด700 ปีก่อนพระเยซูเกิด400 ปี500 ปีก่อนที่พระเยซูจะเกิด
ครับ
มีคำพยากรณ์ไว้หมดแล้ว
ครับ
พระเยซูมาให้สำเร็จตามคำพยากรณ์
ครับ
ดังนั้นเราเห็นได้อะไรเห็นสติปัญญาของพระเจ้า
โอ้
พระเจ้ามีโครงการไถ่บาปนับพันปีเพื่อที่จะล้างบาปให้มนุษย์
ครับผม
ทั่วโลกขอแค่เชื่อพึ่งในพระองค์
ครับ
นี่คือบทเรียนที่เราได้รับจากเรื่องนี้
โอ้ครับผมก็ขอบคุณน้องบอลมากนะครับสำหรับ
ครับ
พระคำในช่วงนี้นะครับก็ พี่น้องครับ ผมขอเสนออย่างนี้ว่าถ้าพี่น้องรับชมรับฟังใน EP ที่ 7 นี้ผมอยากให้พี่น้องอ่านในหนังสือลูกาบทที่3นะครับข้อที่23จนถึงข้อที่38เนี่ยนะครับว่า จริงๆแล้วสำคัญครับสำคัญยังไงครับพี่น้องสำคัญตรงที่ว่า เราจะได้รู้ว่า พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงไหมและสำคัญตรงที่ว่าเมื่อเรา ไปใช้ชีวิตข้างนอก การที่จะมีคนมาถามว่าคุณรู้ได้ไงว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า อยู่ในช่วงนี้ครับพี่น้องนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียนในการที่จะตอบคำถามให้อีกหลายๆคนและเป็นสิ่งที่จะยืนยันในความเชื่อของเราด้วยเช่นกันนะครับก็วันนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับถ้าได้รับฟังรับชมขอพี่น้องเปิดอ่านตามไปด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมตั้งแต่ที่ผมพูดไปก็คือ มันค่อนข้างยาวก็เลยไม่อยากจะ อ่านมันจะเสียเวลาไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องบอลนะครับ
ครับ
ก็ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับทั้ง3ช่องทางนี้ได้เลยนะครับและนี่คือน้ำพระทัยอย่างไรหนอสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้ำพระทัยอย่างไรหนอ สวัสดีครับ